จาอธิบายคาว่าขันห้าโดยละเอียดพร้อมยกตัวอย่างเวลาปฏิบัติครับขนัขนขันห้าเวลาปฏิบัติอ๋อก็<ด>เวลาโยมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ยนะเมื่อเช้านี่เองพายโยมก็นั่ง สมาธิแล้วก็โยมก็บอกจิตดิฉนันนะแต่เรื่องโมโหเรื่อยเลยอืมนี่จิตมันไปงั้นเราให้นั่งรู้ลมหายใจมันไปคิดเรื่องโกรธไม่พอใจใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเวลายมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ยลมคืออะไรลมคือรูปพระศาสดา,า,า,าตัดไว้เองเพระองค์ตัดว่า ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นคือกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเห็นนะลมคือกายเพราะนั้นเวลาโยมรู้ลมโยมไม่ต้องไปกังวลเอ๊ะฉันยังไม่ได้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเลยหรือกระดูกน้ำเหลืองน้ำเลือดไม่ต้องนะโยมอยู่กับลมเนี่ยพระศาสดาอธิบายจนกระทั่งเข้าวิมุตได้เลยไม่ต้องอย่างอื่นเพราะนั้นยืนยันโดยคำพระศาสดาว่าลมคือกาย กายคือลมนะลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำเห็นนะนะเพราะนั้นตามเห็นกายในกายไม่ใช่โยมต้องพิจาาุดินอย่างเดียวอยู่กับลมก็ได้นะและเรียกว่าผู้นั้นกําลังทําความเพียรเผากิเลส โยมอยู่กับลมในเผากิเลสแล้วนี่เผากิเลสพจิตมันอยากจะเคลื่อนออกไปเห็นนะเพราะนั้นโยมรู้ละรู้จักละลมคือรูปนะจากนั้นรู้ลมไปมาปุ๊บไปคิดเรื่องอดีตความจําได้ใหม่รู้ผู้เจ้าเรียกอะไรสัญญาเห็นนะอ่านะสัญญาเกิดเวลาโยมไปคิดสัญญารูปจะดับจิตจะดับจากรูปคือลมหายใจ แล้วจิตดวงใหม่จะไปเกิดในสัญญายมเพลินไปสักหนึ่งนาทียมดึงกลับไปอีกสัญญาจะดับลมจะเกิดรูปนามเกิดดับแล้วแค่นี้แค่นี้เองเห็นไหมพระเจ้าอธิบายด้วยพระองค์เองในเรื่องของอาหารสี่ในเรื่องกับพรีอาหารสีตั้งแต่กับพรีกาลาอา,าหารผัสสอาหารมนสสญเจตนาอาหารวิญญาณอาหารแล้วอธิบายในวิญญาณอาหารว่ารูปนามเกิดดับแค่นี้ ใครเห็นแค่นี้อริยาสาวกผู้นั้นเนี่ยกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้แล้วแค่นี้เองนะอมรู้จักอะไรรูปสัญญาดึงมาลมสักพักไปคิดอนาคตสังขารดึงกลับมารู้ลมสักพักหนึ่งไปสุขทุกข์พอใจไม่พอใจแล้วดึงกลับมาลมนะ จิตจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้วิญญาณขันจะวนรู้อยู่แค่รูปเวทนาสัญญาสังขารตรวจได้เป็นปัจจตังของแต่ละคนเห็นไหมว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในตัวของเราซึ่งคำถามนี้ไม่น่าเกิดเลยเห็นนะมันแปลกมะมันเป็นเรื่องของเราแต่เราไม่รู้เพราะเราไม่รู้บัญญัติศาสดา ไม่รู้ความหมายแห่งสัญญาไม่รู้ความหมายแห่งสังขารไม่รู้ความหมายแห่งเวทนานก็มีอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาพระตถาคตจึงบอกว่าพระองค์พูดในเรื่องที่ตัวเราเนี่ยมีไม่ได้พูดในเรื่องที่ตัวเราไม่มีเรามีอยู่หมดเลยเพราะนั้นศาสดาจะเป็นคนบัญญัติชื่อของธรรมชาติต่างๆและโยมไปบัญญัติใหม่ไม่ได้เลยนะ ธรรมะชั้นลึกถ้าโยมไม่ใช้บัญญัติศาสดาจะสับสนอธิบายต่อไม่ได้โยมจะหมดคําพูดหมดบัญญัติที่จะใช้เพราะนั้นพระุทธเจ้าจะบอกยาบัญญัติใหม่ตถาคตเป็นคนบัญญัติตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมจําแนกแจกแจงย่อมทําให้เป็นเหมือนการงายของที่คว่ำนะ พระองค์จะเป็นคนแจกแจงแจกแจงออกไปธรรมชาติอะไรไปทีละเรื่องทีละรลาวจนโยมค่อยๆเข้าใจสาวกค่อยๆเข้าใจไปตามลําดับใครจะอธิบายธรรมธาตุในโลกธาตุนี้ได้ทั้งหมดได้ดีได้เก่งอย่างพระศาสดา,ศา,ศาไม่มีไงโยมไม่มีพระองค์จึงบอกอย่าฟังคําคนอื่นฟังคาตถ,ถาคตคนเดียวนะเพราะนั้นถ้าโยมไม่ฟังคำตั้งคำตถ,ถาคตหมดสิทธิ์เลยโยมจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เนาะ แล้วมันอยาศาสดาไม่ยากเกินไปมันคือความความจริงนะยากง่ายต้องเอามาทีหลังต้องเอาเรื่องความจริงมาก่อนความจริงอยู่ที่ไหนใช่มัสพุทธวจนะนี่เป็นอย่างนี้นะเพราะนั้นตรงนี้โยมก็นั่งดูไปดูมาก็เห็นครบละขันหน้าวิญญาณคือผู้รู้ลมหายใจเข้าออกไม่มีความรู้อะไรใครรู้ว่าลมไหลเข้าไหลออกวิญญาณ เพราะฉะนั้นพระาศาสดาจึงไม่เคยสอนเรื่องคําบริกรรมเลยทั้งชีวิตถ้าโยมเจอพระาศาสดาสอนเรื่องคําบริกรรมเอาพระสูตรมาให้ตามาดูด้วยอาตามาจะเปลี่ยนคําสอนเดี๋ยวนี้นะแต่ถ้าไม่เจอโยมเปลี่ยนไหมอใครใช้อยู่โยมกล้าเปลี่ยนไหเปลี่ยนตามพระาศาสดากันเดี๋ยวนี้เลยโดยอาศัยตําราดเดียวนะคือบาลีสามรัฐ และตรวจได้วินาทีเดียวเดี๋ยวนี้ใช่ไหมแลกกันมาอาอตมาให้โยมเปลี่ยนหรือจะอาตมาจะเปลี่ยนแลกกันก็ได้โยมค้นคว้าม,มาเลยเคยสอนคำาบกรรมงัดพระสูตรมาเลยใช่ไหมแล้วเรามาเปลี่ยนกันนะเพราะนั้นถ้าเคยสอนอ้าวสาลีบุตรท่องคำาบกรรมอย่างนี้อย่างนี้นะอ้าวเรามาทํากันก็ในเมื่อไม่สอนเราก็ไม่ไม่เติมบัญญัติไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัิไปแล้วต้องจําอย่างขึ้นใจตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าโยมมีคําบริกรรมโยมจะไม่รู้จักผู้รู้เลยสักทีโยมจะรู้จักแต่ผู้คิดโยมนั่งคิดคําบริกรรมตลอดคิดตลอดเลยพร,พระพุทธเจ้าให้รู้จักจิตตสังขารการปรุงแต่งของจิตการคิดแล้วทําจิตตสังขารให้ลํางับสงบหยุดเข้าใจไหมอ่า ในอาณาปานาสติสูตรนะนี่รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารแล้วทำจิตตสังขารให้ลำงับหยุดการปรุงแต่งจนรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตต่อไปลองดูต่อไปพอจิตตสังขารลังับโยมจะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตนะ,ะจะเข้าก้าวเข้าไปสู่จิตตานุปสนาเพราะนั้นการรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยจิต รู้ลมเนี่ยพลิกไปได้4มีมุมโยมโฟกัสไปที่ลมหายใจจะเป็นกายานุปัสนาและทำอันเดียวก็หลุดพ้นได้ไม่ต้องวิ่งไปทำเวทนาจิตตาธรรมาก็ได้นะพระศาสดาอธิบายเองเลยว่ารู้ลมหายใจเข้าออกสติปัฏฐานกายาบริบูรณ์ยังไงโพชทชงบริบูรณ์ยังไงวิมุตต์เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วย้อนกลับมาอธิบายใหม่นะเธอรู้ลมหายใจนะ และถ้าเธอพลิกมุมไปว่าการทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกสูตน,นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำเห็นเวทนาในเวทนาอธิบายด้วยลมหายใจอีกแล้วเห็นไหมแล้วก็อธิบายต่อไปถึงสติปัฏฐานบริบูรณ์โพชฌงค์บริบูรณ์วิมุตติบริบูรณ์ <c oughs> แล้วพระศาสดาย้อนกลับมาอธิบายลมหายใจใหม่ว่าถ้าเธอพลิกไปดูมุมของรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตถ้าเธอเห็นว่าจิตเธอกําลังรู้ลมนี่เป็นจิตตานุปัสนาพระองค์ใช้บทพันะว่าเราไม่กล่าวนะอาณาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปัจจัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำดูจิตดูอย่างนี้เห็นนะเพราะฉะนั้นถ้าโยมไปคิดอยู่โยมจะรู้รู้จักจิตไหมไม่รู้จักโยมจะรู้จักแต่ผู้คิดไม่รู้จักผู้รู้ที่รู้ลมอยู่เฉยๆเห็นนะนี่เป็นเหตุผลง่ายๆทําไมพระเจ้าไม่เคยสอนคาบริกรรมเพราะโยมจะไม่รู้จักผู้รู้นะสาวกมาแต่งเองเรื่องคาบริกรรมมาแต่งกันเองนะในยุคหลังๆเพราะฉะนั้น ้าโยมเห็นว่าผู้รู้ฉันกําลังรู้ลมนี่เป็นจิตตาลุปัสนาและเธอกําลังทําความเพียรเป่ากิเลสแต่ถ้าใครเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนจิตที่กําลังรู้ลมแปลเปลี่ยนฟับปั๊บไปไปเกิดตรงนั้นดับตรงนี้เกิดตรงนี้ดับตรงนี้เกิดตรงนั้นคนนี้จะเป็นธรรมานุปัสนาสติปัฏฐานเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนนี่ เห็นความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำความจางคลายอยู่เป็นประจำความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำสลัดคืนอยู่เป็นประจำเป็นผู้ตามเห็นธรรมในธรรมเห็นไหมอัตมายืนยันโดยคำพระศาสดา,า,า,าตลอดไม่มีคำสาวกนะไม่เอาอาจารย์คนไหนก็ไม่เอาพระศาสดา,าอันดับหนึ่งเก่งที่สุดน, <c oughs> นั้นโยมจะได้มั่นใจได้เลยว่าใครจะพูดขัดจบเนี้คุณน่ะต้องเปลี่ยนคำพูดไม่ใช่ให้สาสดา,าเปลี่ยนคำพูด ใช่ไหมพระศาสดาพูดมาก่อนคุณ2,000กว่าปีและคุณเป็นสาวกสาวกแปลว่าผู้ฟังคําสอนของศาสดานะ,ะไม่ใช่คิดเองอย่าพูดเอง